สวัสดีครับ มาต่อบัลลังก์กลียุคตอน เจ็ดเจ็ดเก้า อีกหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยที่ตอนแรกกะว่าจะลงทีๆสัปดาห์ละตอนอะไรแบบนี้ เดี๋ยวหลังๆ จะพยายามลงให้ถี่กว่านี้นะครับ
เติ้งหยวนเป่าอธิบายวิธีการของพวกเขาให้ฉางอี้ฟังสำหรับยอดมนุษย์ระดับต่ำการเพิ่มพลังเป็นเรื่องง่ายมากนั่นคือการช่วยเติมพลังเหนือธรรมชาติแม้ว่าวิธีนี้จะไม่สามารถฝ่าขีดจำกัดทางพันธุกรรมและไปถึงระดับที่สูงขึ้นได้แต่มันจะช่วยให้พวกเขาไปถึงขีดจำกัดสูงสุดของระดับปัจจุบันเนื่องจากลงยูอ้วนชุนลีและคนอื่นๆมีระดับพลังเหนือธรรมชาติต่ำการเพิ่มพลังจึงไม่ใช่เรื่องยากเพื่อเอาใจฉางอี้เติ้งหยวนเป่ายังบอกฉางอี้ถึงวิธีการใช้สารประกอบ X ที่เขาให้ไว้ก่อนหน้านี้ด้วยมันไม่มีประโยชน์สำหรับฉางอี้อีกต่อไปแต่สามารถใช้กับลงยูได้โดยตรงความสามารถในการรักษาตัวเองของเขาแข็งแรงมากเขาสามารถต้านทานความเสียหายที่เกิดจากการดัดแปลงร่างกายได้เติ้งหยวนเป่ากล่าวพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์หลังจากอำลาเติ้งหยวนเป่าและเติ้งซันตุงแล้วฉางอี้ย่อออกจากเมืองซีมาพร้อมกับจริงๆและดาวเรืองก่อนจากไปสมาชิกหน่วยหมากัดมาส่งเขายกเว้นไปลี่ที่บาดเจ็บเกินกว่าจะเข้าร่วมได้คนอื่นๆก็อยู่ที่นั่นด้วยหัวหน้าครับจะกลับมาเมื่อไหร่ครับหูหมีอดถามอย่างกังวลไม่ได้เขาไม่เหมือนหัวหน้าคนอื่นๆที่จะเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชานั่นหมายความว่าหน่วยหมากัดอาจไม่มีภารกิจมากนักในอนาคตฉางยี่เหลือบมองหูหมีและเสวเมียวแล้วพูดด้วยยิ้มจางว่าเติ้งเซินตุงกลับมาแล้วพวกเจ้าทั้งสองควรกลับเข้าทีมข้าจะปรึกษาเรื่องนี้กับผู้บัญชาการจูแต่หูหมีกล่าวว่าข้าไม่อยากกลับหัวหน้าข้าอยากอยู่กับท่านสเวเมียวก็แสดงความรู้สึกเช่นเดียวกันโดยไม่ลังเลข้าด้วยเมื่อได้เห็นความแข็งแรงของฉางอี้พวกเขาจึงไม่อยากพลาดโอกาสนี้ฉางอี้ครุ่นคิดอยู่พอควรแล้วพูดอย่างใจเย็นว่าตามใจใครจะรู้ว่าภารกิจต่อไปจะเป็นเมื่อไหร่ไม่นานฉางอี้เดินทางกลับเมืองเทียนไหด้วยรถไฟพิเศษเมืองซีมาฉางอี้รู้สึกสบายใจอย่างเหลือเชื่อเมื่อก้าวออกจากสถานีรถไฟใต้ดินมองดูโลกที่ปกคลุมไปด้วยหิมะเบื้องหน้าและสูดอากาศเย็นใส่ปอดในที่สุดข้าก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วเขาอุทานด้วยความโล่งใจนับตั้งแต่จันทราคลาดภูมิภาคเจียงนานทั้งหมดก็ตกอยู่ในความโกลาหลไม่เพียงแต่โรนินจากนอกเขตแดนเท่านั้นที่เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ปัญหาที่ยุ่งยากที่สุดก็เกิดขึ้นภายในเมืองซีมาเองถึงเวลาที่จะสนุกสนานกับชีวิตอย่างแท้จริงแล้วฉางอี้และจริงๆกลับบ้านและได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากทุกคนทันทีโจแคและหยางมี่วิ่งเข้ามาอย่างตื่นเต้นกอดฉางอี้อย่างอบอุ่นฉางอี้เธอกลับมาแล้วตอนนี้เธอได้พักผ่อนที่บ้านแล้วใช่ไหมสองเดือนที่ผ่านมาช่างยากลำบากเหลือเกินหยางมี่กระซิบข้างๆหูฉางอี้ลมหายใจอุ่นๆของเธอกินข้าวก่อนไหมหรืออาบน้ำก่อนหรือฉันล่ะ
ฉางอี้ถอนหายใจอย่างหมดหนทาง ผมเพิ่งกลับมาและอยากพักผ่อน หยางมี่ดูผิดหวังเล็กน้อย ค่ำคืนก็มาเยือน ฉางอี้นอนอยู่บนเตียง มือประสานกันไว้ด้านหลังศีรษะ ค่อยๆ ทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วง หก เดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่วันสิ้นโลก หก เดือน ทุกอย่างเหมือนฝัน เขาและทุกคนรอบตัวกำลังดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด อย่างน้อยชีวิตของเขาก็ดีขึ้น ต่างจากตอนที่เขาทำงานและใช้ชีวิตไปวันๆอย่างไร้จุดหมาย บางที ลึกๆแล้ว ทุกคนก็กำลังเฝ้ารอวันสิ้นโลก ฉางอี้พึมพำ บัดนี้พวกเขาใช้ชีวิตไร้กังวลเรื่องอาหารและเสื้อผ้า ไม่จำเป็นต้องยุ่งกับการหาเลี้ยงชีพเหมือนเมื่อก่อน หยางมี่ไม่จำเป็นต้องแสร้งทำเป็นเทพธิดาไร้ที่ติต่อหน้าคนอื่นอีกต่อไป โจแค้ไม่จำเป็นต้องเอาใจผู้บังคับบัญชาเพื่อตำแหน่ง และก็ไม่จำเป็นต้องยุ่งกับการผ่าตัดทุกวัน ฉางอี้มองไปที่โจแคล จากนั้นก็มองไปที่หยางมี่ และทันใดนั้นก็อยากไปเที่ยวพักผ่อน พวกเขาต้องการพักผ่อนอย่างมาก ออกไปเที่ยวทะเลกันสักพักเถอะ เฉินจิงกวนมีเรือตัดน้ำแข็งลำใหญ่ เราแค่ล่องเรือไปแถวชายฝั่ง ตกปลาหรืออะไรทำนองนั้นก็ได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ ดวงตาของหญิงสาวทั้งสองก็เบิกฟ้างกว้างด้วยความตื่นเต้น จริงเหรอ ฉางอี้พยักหน้า แน่นอน ไม่มีอะไรให้ทำบนบกมากนัก ออกทะเลไปชมวิวมหาสมุทรอาร์กติกคงจะดีมาก ระหว่างที่อยู่ที่นั่น เขาก็จะไปเยี่ยมเฉินจิงกวนด้วย และให้เฉินจิงกวนเสริมกำลังป้องกันชายฝั่ง เขาได้รับอาวุธหนักจำนวนมากสำหรับป้องกันชายฝั่งจากจู้เจียง
วันต่อมาครูเหลียงเป็นคนแรกที่ตื่นขึ้น พอฉางอี้ตื่นขึ้น เธอก็ทำกายภาพบำบัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว โจแค่จัดกระดูกให้ ครูเหลียงจึงฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว เมื่อทุกคนมาถึง ฉางอี้ก็หารือถึงแผนการในอนาคต เรื่องแรกคือการส่งพวกเขาไปยังเมืองหิมะ เพื่อให้กลุ่มเติ้งปรับปรุง ลุงอยู่กระตือรือร้นกับเรื่องนี้มากกว่าทุกคน เขาต้องการแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก เพื่อที่จะได้มีส่วนร่วมกับทีม อย่างไรก็ตาม เจ้าอ้วนสู่ก็ค่อนข้างกังวล กลัวว่าเทคโนโลยีของเติ้งจะเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด ถ้าพวกเขาตัดแขนฉันแล้วใส่กลไกเทียมเข้าไปล่ะ เหมือนในเกมไซเบอร์พังเลย บางทีพวกเขาอาจจะฝังคริสตัลไว้ในสมองฉันด้วยซ้ำ ความคิดนี้ทำให้เจ้าสุวีขนลุกซู่ รู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว ช้างอี้กรอกตาใส่เขาด้วยความรำคาญ เจ้ากำลังพูดถึงหุ่นยนต์ สมัยนี้ไม่มีหุ่นยนต์ตัวไหน จะมีประโยชน์เท่ามนุษย์กลายพันธุ์ เทคโนโลยีกลไกในปี สองพันห้าสิบเอ็ด ยังไม่ได้ก้าวหน้าไปถึงระดับนั้น หยางมี่ได้ยินดังนั้นก็ถามอย่างสงสัยว่าข้าต้องไปด้วยหรือ ความสามารถของข้าก็เป็นแค่การสนับสนุน ฉางอี้ยิ้มและบีบมือเขานุ่มของเธอ เจ้าไม่จำเป็นต้องไป การทดลองดัดแปลงของกลุ่มเติ้งนั้นเรียบง่ายและโหดร้าย คนธรรมดาไม่อาจต้านทานได้ โจแคร์ หยางมี่ และจริงๆ ความสามารถของพวกเธอล้วนมีลักษณะพิเศษ ฉางอี้ไม่อนุญาตให้กลุ่มเติ้งศึกษาพวกเขา ข้อตกลงคือให้ลุงยูและเจ้าอ้วนสู่ไปที่เมืองหิมะ เพื่อรับการทดลองและฝึกฝนจากกลุ่มเติ้งในทางกลับกัน ฉางอี้จะพาผู้หญิงในบ้านไปที่ท่าเรือฝอนรุน ประการแรกช่วยเฉินจิงก้วนในการป้องกัน ประการที่สองหาเรือตัดน้ำแข็งสำหรับการเดินทางทางทะเล ลุงยูไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ เจ้าอ้วนสู่บ่นพึมพำว่าอยากออกไปเที่ยวเล่นกับเขา แต่ฉางอี้ปฏิเสธข้อเสนอของเขาทันที เจ้าไปที่เมืองหิมะ ฉางจะให้ตระกูลเติ้งหาสาวน้อยแสนสวยมาเป็นเพื่อนเจ้า คำพูดของฉางอี้ทำให้เจ้าอ้วนสู่ตาเป็นประกายขึ้นมาทันที เขาพยักหน้าเห็นด้วยอย่างแรง และแล้วเรื่องทั้งสองก็จบลงอย่างสงบเรียบร้อย ฉางอี้ส่งเจ้าอ้วนซูและลุงยูขึ้นรถไฟฟ้าพิเศษไปยังเมืองหิมะ ในขณะเดียวกัน เขาก็พาผู้หญิงของครอบครัวไปที่ท่าเรือฝอนรุน หลังจากการต่อสู้ครั้งใหญ่ครั้งสุดท้าย ท่าเรือเต็มไปด้วยรู ท่าเรือส่วนใหญ่ถูกทิ้งร้าง ตู้คอนเทนเนอร์จำนวนมากถูกทำให้เป็นเศษโลหะกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป โชคดีที่ที่พักใต้ดินไม่ได้รับผลกระทบ และผู้คนยังคงอาศัยอยู่ได้การสะดวกสบาย เมื่อฉางอี้และคณะเดินทางมาถึงด้วยรถสโนว์โมบิล เฉินจิ้งกวนและลูกน้องมาต้อนรับฉางอี้ ท่านหัวหน้า ท่านมาถึงแล้ว
เฉินจิงกวนสังเกตเห็นผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังฉางอี้ทันที หลังจากผ่านไปกว่าครึ่งปี ในที่สุด พวกเธอก็มีโอกาสได้เดินทาง และทุกคนก็นำชุดที่ดีที่สุดมาด้วย แต่ละคนสวมชุดขนสัตว์ชั้นดี แต่งหน้าอย่างวิจิตรบรรจงราวกับกำลังจะเข้าประกวดมิสเวิลด์ ชุดที่ประณีตบรรจงนี้ทำให้เหล่าสาวในฐานฝนอรุณอิจฉาอย่างสุดซึ้ง
ฉันมาตรวจสอบสถานการณ์ ระหว่างนั้นก็ให้ลูกเรือฝีมือดี และเรือตัดน้ำแข็งลำนั้นออกมา ฉันวางแผนจะออกทะเลสักสองสามวัน เมื่อได้ยินว่าฉางอี้กำลังจะออกทะเล สีหน้าของเฉินจิงกวนก็ดูลังเลขึ้นมาทันที เจ้านาย ถ้าจะออกทะเล มีเรื่องหนึ่งที่ผมไม่แน่ใจว่าควรจะพูดดีไหม ฉางอี้เลือกคิ้ว มีอะไรเหรอ เฉินจิงกวนกล่าวว่า ถ้าแค่เที่ยวทะเลใกล้ๆสั้นๆก็ไม่เป็นไรครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ลงทะเลลึก เพราะตอนนี้ทะเลอันตรายกว่าบนบกเยอะเลย ฉางอี้หรี่ตาลง หมายถึงสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์หรอ มหาสมุทรของดาวเคราะห์ดวงนี้คิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่พื้นดินมีเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อยุคแห่งการกลายพันธุ์ครั้งใหญ่มาถึง สัตว์ประหลาดมากมายก็ปรากฏขึ้นในมหาสมุทรและในเรือในทะเลคุณอาจจะเจอพวกมันก็ได้ ฉางอี้ถามด้วยความสงสัย เคยเจอพวกมันมาก่อนไหม ฉันจิงกวนพยักหน้าอย่างจริงใจ ใช่ เราเคยเจอ และเรายังเสียเรือไปสองลำ มหาสมุทรเต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว สัตว์ประหลาดทะเลขนาดยักษ์ที่กลายพันธุ์เหล่านั้น สามารถพลิกคว่ำเรือเหล็กหนักหลายหมื่นตันได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่สัตว์ประหลาดเดินเพ่นพ่าน หวังว่าท่านจะระวังตัวนะครับ ฉางอี้อดคิดถึงคานูดหัวหน้าหน่วยที่ สี่ ของกลุ่มโจรสลัดมังกรฟ้าได้ ความสามารถของเขาคือการแปลงร่างเป็นฉลามน้ำเงินยักษ์ หากการต่อสู้ของพวกเขาเกิดขึ้นในทะเล แทนที่จะเป็นบนบก สมาชิกหน่วยหมากัดก็ไม่สามารถรับมือกับเขาได้ง่าย ๆ เข้าใจแล้ว ข้าควรจะหลีกเลี่ยงทะเลลึกใช่ไหมะ ตราบใดที่พวกเขาไม่เจอกับสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ เขาก็ยังสามารถใช้ความสามารถของเขาจัดการพวกมันได้ เฉินจิงกวนพยักหน้า นั้นข้าจะจัดการให้เดี๋ยวนี้ ฉางอี้กล่าวว่า ตอนนี้ยังไม่เร่งด่วน ขอข้าตรวจสอบระบบการป้องกันชายฝั่งก่อน การต่อสู้ครั้งสุดท้ายถือเป็นบทเรียน การเผชิญหน้ากับศัตรูจากทะเล คุณไม่มีโอกาสแม้แต่จะโต้ตอบกลับ มันจะต้องไม่เกิดขึ้นอีก เฉินจิงกวนเกาหัว สีหน้าของเขาดูแปลกๆ เขาคิดในใจว่าถ้าเมื่อก่อนฉางอี้ไม่ฆ่าคนของเราไปมากมาย ตอนนั้นเราอาจจะป้องกันโจรสลัดได้ ฉางอี้ตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียด ตรวจสอบข้อบกพร่องต่างๆ อย่างละเอียดถี่ถ้วน เพื่อให้แน่ใจว่าแนวป้องกันชายฝั่งถูกติดตั้งอย่างมั่นคง อย่างไรก็ตามโจแคและคนอื่นๆกำลังสนุกสนานกันอยู่ โดยไม่สนใจสถานการณ์ของฉางอี้เลย พวกเขาทั้งหมดกำลังถ่ายเซลฟี่ โดยมีฉากหลังเป็นทะเลน้ำแข็งกว้างใหญ่ ภายใต้ท้องฟ้าสีเทาอมขาว ทะเลน้ำแข็งขนาดมหึมานั้นเป็นภาพที่น่าเกรงขามอย่างแท้จริง
เขาและเฉินจิงกวนไปที่กำบัง และนำอาวุธจำนวนมากไปเก็บไว้ในคลังแสงทันที มีปืนใหญ่ป้องกันชายฝั่งขนาดใหญ่กว่า ยี่สิบ กระบอก กระสุนมากมาย และอาวุธหนักอื่นๆ อีกจำนวนมาก ด้วยอาวุธเหล่านี้ เรือข้าศึกในรัศมี สามสิบ กิโลเมตรจากชายฝั่ง สามารถถูกสกัดกั้นได้ เฉินจิงกวนดีใจมากเมื่อเห็นอาวุธเหล่านี้ และให้สัญญาทันทีว่าจะจัดเตรียมกำลังพล และฝึกฝนทหารให้พร้อมปฏิบัติการ ต่อมาฉางอี้ก็ได้เรือตัดน้ำแข็งที่เขาต้องการ เฉินจิงกวนมอบหมายลูกเรือที่มีประสบการณ์ให้เขาหลายคน ฉางอี้พร้อมกับผู้หญิงในครอบครัว ก็ออกจากเมืองเทียนไห่เพื่อไปเพลิดเพลินกับน่านน้ำชายฝั่ง ฉางอี้ระมัดระวังอย่างมาก หลีกเลี่ยงน้ำลึก เรือแล่นไปตามขอบแพน้ำแข็งทำให้ทุกคนได้เพลิดเพลินกับวิวทะเล และลองตกปลาทะเล ทุกคนจึงยิ้มแย้มแจ่มใส ฉางอี้มีอุปกรณ์ตกปลาครบชุดที่เขาต้องการในที่เก็บของ ทุกคนสวมเสื้อผ้าที่อบอุ่นบนดาดฟ้า ค่อยๆโยนชิ้นปลาแช่แข็งเป็นเหยื่อล่อเพื่อจับปลาตัวใหญ่ ทุกคนมีคันเบ็ด และในตอนแรกทุกคนก็กระตือรือร้น อย่างไรก็ตาม หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ก็ไม่มีใครจับปลาได้เลย เกิดอะไรขึ้น ปลาในชายฝั่งใกล้ตายกันหมดหรือไง ฉางอี้ถามพลางลูบคางด้วยความสับสน ครูเหลียงจ้องมองมือของเธออย่างหงุดหงิด พึมพำว่า มือของฉันนี่ถือมีดร้อยปอนด์แถมยังทุบแผ่นสินแตกอีก ทำไมฉันถึงจับปลาไม่ได้เลย ลูกเรือชราบนเรือชื่อเทียนโชอี้ ซึ่งทุกคนเรียกกันว่าเท่าเทียน เป็นชายร่างกำยำมีเคราราวสี่สิบกว่า เมื่อเห็นดังนั้น เขาก็หัวเราะและเดินเข้ามาอธิบาย ท่านอาจจะไม่รู้ แต่น้ำผิวดินเย็นเกินไป ปลาทุกตัวกำลังว่ายลงน้ำลึก ฉางอี้พิงราวบันได ยิ้มพลางถามว่า นั่นหมายความว่าเราจะจับปลาตัวใหญ่ได้เฉพาะในทะเลลึกเท่านั้นหรือ ปูเทียนกล่าวว่าการตกปลานั้นยากจริง ๆ เราใช้อวนลาก แต่ข้าไม่แนะนำให้ท่านออกทะเลลึก ฉางอี้หัวเราะเบาๆ ไม่ต้องห่วงสำหรับข้าสิ่งที่มีความหมายที่สุดคือทิวทัศน์ในตอนนี้ เขาหันไปมองด้านข้าง โจแคและจริง ๆ ถือคันเบ็ด มองแผ่นน้ำแข็งลอยอยู่บนน้ำอย่างตั้งใจ แม้แต่ลมที่พัดแรงและใบหน้าแรงกำก็ไม่อาจดับความกระตือรือร้นในการตกปลาของพวกเขาได้ ภาพอันสงบนี้เพียงพอที่ทำให้ฉางอี้รู้สึกพึงพอใจ เขาพึมพำกับตัวเองว่า ถึงแม้การตกปลาใกล้ฝั่งจะยาก แต่มันก็แปลกที่ปลาตัวเดียวไม่ได้กินเหยื่อนานขนาดนี้ ขณะที่เรือลำใหญ่ของพวกเขายังคงจอดทอดอังกอร์อยู่ในทะเลอย่างเงียบสงบ เงาขนาดใหญ่ก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำ ครูเหลียงสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติในทันทีหึทำไมน้ำถึงดำสนิทล่ะ เธอเหลือบมองลงไป นัยน์ตาเบิกโพลงทันที มีอะไรอยู่ใต้น้ำ เสียงของครูเหลียงดังขึ้นอย่างเร่งด่วน ดึงดูดความสนใจของฉางอี้และเทียนโชคอี้ทันที ฉางอี้หันกลับไปมอง และเห็นเงาดำขนาดมหึมาอยู่ใต้ผิวน้ำ ขนาดของมันทำให้ฉางอี้ตกใจเล็กน้อย
เรือเสี่ยวเหยา มีความยาว หกสิบสอง เมตร และเงานั้นก่อนที่มันจะโผล่พ้นน้ำขึ้นมาเต็มลำ ก็มีขนาดเกือบครึ่งหนึ่งของเรือแล้ว เท่าเทียน ตะโกนด้วยความตกใจ โอ้ ไม่นะ มันคือสัตว์ประหลาดทะเลกลายพันธุ์เหล่าหญิงสาวกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว จากนั้นก็มุดตัวเข้าประชิดฉางอี้โดยสัญชาตญาณเพื่อป้องกันตัว มีเพียงครูเหลียงที่ยังคงสงบนิ่ง แม้จะตกใจไม่แพ้กัน แต่ความคิดแรกของเธอไม่ใช่การกรีดร้อง แต่เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เท่าเทียนและลูกเรือกำลังเตรียมตัวอย่างกระวนกระวาย เมื่อเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดทะเลขนาดยักษ์เช่นนี้ สิ่งที่พวกเขาทำได้คือตั้งสติให้มั่นคง เพื่อไม่ให้ถูกโยนลงน้ำจากนั้นก็อธิษฐาน ทุกคนรีบมัดตัวเองให้แน่นเร็วเข้าเร็วเข้า ฉางอี้ไม่สนใจคำพูดของเท่าเทียน มือขวาของเขาวางบนราวบันได ใช้ความสามารถทะยาน ยกเรือตัดน้ำแข็ง แสงสีขาวปรากฏขึ้นบนตัวเรือตัดน้ำแข็ง มันก็ถูกดึงขึ้นมาด้วยพลังอื่น เรือทั้งลำแยกตัวออกจากน้ำลอยนิ่งอยู่กลางทะเลอย่างเงียบเชียบ แยกสองโลก และในชั่วพริบตา พื้นที่ทรงกลมขนาดมหึมา ก็โอบล้อมเรือทั้งลำ เรือหยุดโคลงเคลง มั่นคง ราวกับหยุดนิ่งอยู่บนบก นั่นมันเท่าเทียนตกใจ และพบว่าเรือทั้งลำกำลังลอยอยู่กลางอากาศ ทะเลโดยรอบปั่นป่วน แต่มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเรือเลย ปาฏิหาริย์นี่คือปาฏิหาริย์เท่าเทียนและลูกเรือจ้องมองผู้นำด้วยความตกตะลึง แม้ว่าพวกเขาจะเคยได้ยินเกี่ยวกับพลังของฉางอี้ และรู้ว่าพลังเหนือธรรมชาติทำสิ่งต่างๆ เกินกว่าที่คนทั่วไปจะเข้าใจได้ แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นเหลือเชื่อเหลือเกิน ฉางอี้กระโดดขึ้นไปบนราวบันได มองลงไปที่ทะเลอันกว้างใหญ่และลึกเบื้องล่าง ทันใดนั้นเขาก็เห็นดวงตาสีฟ้าขนาดใหญ่ ดุจน้ำแข็งจ้องมองเขาอย่างตั้งใจจากใต้ผิวน้ำ จากนั้นดวงตาประหลาด สาม ห้า สิบ นับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นบนร่างของอสูร นี่คือสัตว์ทะเลกลายพันธุ์หรือ เสียงคำรามอันดังก้อง ดังกังวานมาจากใต้ผิวน้ำ ฉางอี้ ชักดาบตัดสินศักดิ์สิทธิ์ออกมา สสารมืดสีดำพันรอบมันเหมือนเปลวเพลิง ในขณะนั้นสัตว์ทะเลพุ่งขึ้นมาจากใต้น้ำปลดปล่อยคลื่นยักษ์ หากฉางอี้ไม่ได้ปกป้องเรือทันเวลา แรงกระแทกอาจสร้างหลุมลึกที่ด้านข้างของเรือตักน้ำแข็งได้ ดาบหลุมฟาด ฉางอี้ฟาดลงมา สสารมืดพุ่งออกจากใบมีด ราวกับรอยหมึกสีฉูดฉาดที่วาดเส้นชายฟ้า ตรงจุดที่ท้องฟ้าบรรจบอักทะเล ความเชี่ยวชาญในพลังแห่งว่างเปล่าของฉางอี้ ได้รับการขัดเกลาขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เขาสามารถรวมพลังอันมหาศาลไว้ที่จุดเดียว เพื่อโจมตีเป้าหมายได้ สัตว์ประหลาดทะเลพุ่งเข้าใส่เรือ โดยเมื่อรู้ตัวว่าจะไม่มีทางไปถึงเรือมหาศาลที่อยู่ตรงหน้าได้ ร่างของมันถูกผ่าออกเป็นสองซีก ราวกับเนยที่ปะทะกับมีดร้อน เลือดสัตว์กระเซ็นราวกับสายฝน เปื้อนไปทั่วทะเลแดง บุ้ม ร่างมหาศาลของมันแตกเป็นสองซีก พุ่งชนลงสู่ทะเลก่อให้เกิดคลื่นสีเลือดขนาดยักษ์อีกครั้ง ซ่า น้ำกระเซ็นไปทั่ว ลูกเรือต่างตะลึงงันในความสามารถของฉางอี้ ร้องออกมาว่า ปาฏิหาริย์จริง ๆ เกาะแขนของฉางอี้ไว้ ตะโกนอย่างชื่นชมว่า พี่ชาย ท่านช่างน่าทึ่งจริง ๆ เมื่อทุกคนมารวมตัวกันรอบเรือ ในที่สุดพวกเขาก็เห็นชัดเจนว่าสัตว์ประหลาดทะเลตัวนั้นคืออะไร ปรากฏว่ามันคือวาฬกลายพันธุ์ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้หัวของมันถูกปกคลุมไปด้วยดวงตานับไม่ถ้วน ลำตัวเต็มไปด้วยตุ่มนูนจำนวนมาก และขนาดของมันก็ใหญ่กว่าวาฬสีน้ำเงินตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมามาก งานเลี้ยงเริ่มต้นขึ้นเบื้องล่าง ปลากินเนื้อกำลังกินซากของมันอย่างบ้าคลั่ง เลือดสูบฉีดเป็นระลอก มันดูตัวใหญ่ แต่มันไม่น่ากลัวขนาดนั้น หยางมี่พูดพร้อมกับหัวเราะ พลางกุมหน้าอกอันใหญ่โตของเธอ ไม่หรอก เจ้าสิ่งนี้ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ ฉางอี้ท้วง ถ้ามันไม่เจอข้า เจ้าสิ่งนี้คงพลิกเรือรบเหล็กหนักหลายพันตันคว่ำ พลังใต้น้ำของมันน่าสะพรึงกลัว หากคำนวณตามมาตรฐานของมนุษย์ พลังทำลายล้างของมันคงสูงถึงระดับเดลต้า
ดวงตาของครูเหลียงประกายขึ้น ทันใดนั้น เธอก็หยิบคันเบ็ดขึ้นจากพื้น ตอนนี้คงตกปลาได้ไม่ยากแล้ว ทุกคนต่างตระหนักรู้ได้ทันที หลังจากฆ่าสัตว์ประหลาดทะเลได้แล้ว มันจะดึงดูดฝูงปลา ทุกคนจึงรีบตามไปจับปลา ช้างอี้สังเกตเห็นเท่าเทียน ยืนพิงราวบันไดพลางขมวดคิ้วครุ่นคิด เขาเดินเข้าไป มือล้วงกระเป๋า แล้วถามว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า เท่าเทียนเห็นฉางอี้เดินเข้ามาหา จึงรีบตอบกลับไปว่า ผมแค่เจออะไรแปลกๆ มีอะไรแปลกหรือครับ เล่าให้ผมฟังอีกหน่อย เท่าเทียนชี้ไปที่ซากสัตว์ประหลาดทะเลด้านล่าง แล้วพูดในน้ำเสียงทุ้มต่ำว่า ปกติแล้ว สัตว์ประหลาดทะเลขนาดนี้จะหากินในทะเลลึก และมักจะไม่ใกล้ชายฝั่ง เพราะในสถานที่แบบนี้ พวกมันหาอาหารได้ยาก ผมว่าการเจอมันที่นี่มันแปลกมาก ฉางอี้ไม่ค่อยรู้เรื่องมหาสมุทรมากนัก จึงถามด้วยความสงสัย งั้นบอกข้ามาสิว่าสาเหตุคืออะไร เท่าเทียนอธิบายอย่างช้าๆว่า บางครั้งหากเกิดสภาพอากาศไม่ดี ภูเขาไฟใต้น้ำปะทุ หรือแผ่นดินไหวใต้น้ำ ปลาน้ำลึกบางชนิด ก็จะหนีไปยังน่านน้ำใกล้ชายฝั่งเพื่อหลบภัย หรืออาจเจอกับนักล่า แววตาที่ระมัดระวังฉายวาบขึ้นในดวงตาของฉางอี้ นักล่า สัตว์ประหลาดทะเลขนาดมหึมาเช่นนี้ ถูกล่าด้วยหรือ สายตาของเขาหันไปมองทะเลลึกโดยไม่รู้ตัว มหาสมุทรนั้นกว้างใหญ่และลึก แม้แต่ก่อนวันสิ้นโลกก็ยังเป็นที่อาศัยของสิ่งมีชีวิตที่น่ากระพรือกลัว และไม่มีใครรู้จักอีกมากมาย ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อการกลายพันธุ์ครั้งใหญ่มาถึง เดิมทีเขามีแผนที่จะจับสัตว์ประหลาดทะเลขนาดมหึมา และนำมาปรุงอาหารสด
แต่รูปร่างแปลกประหลาดของมันกลับทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ แน่นอนว่าด้วยเหยื่อขนาดยักษ์นี้ การตกปลาก็ง่ายขึ้นมาก ปลาที่จับได้มีมากมาย อย่างไรก็ตาม ฉางอี้บอกพวกเขาว่า ปลาพวกนี้กินไม่ได้ ควรปล่อยไปหรือเลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยง หลังจากลุงยูและเจ้าอ้วนซูเดินทางไปหากลุ่มเติ้ง พวกเขากลับมาด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด พละกำลังของลุงยูเพิ่มขึ้นอย่างมาก พวกเขายังได้รับการฝึกฝนการต่อสู้เฉพาะทาง ซึ่งพัฒนาทักษะการต่อสู้ขึ้นอย่างมาก การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดที่สุดคือเจ้าอ้วนซู เขาน้ำหนักลดลงไปมาก ผอมแห้ง ดูเหมือนว่าเขาเคยผ่านการฝึกทหารอาชีพที่นั่น แต่เหตุผลที่แท้จริง ฉางอี้รู้คำตอบ ต่อมาเจ้าอ้วนซูก็ลืมเมืองหิมะไม่ได้ เขาขอร้องฉางอี้อยู่เรื่อย ขอกลับไปเยี่ยมเยียน เขายังซื้อบัตรโดยสารระยะยาวให้น้องชายด้วย เขาจะได้ไปเมืองหิมะบ่อยๆ เพื่อคลายเครียด อย่างไรก็ตาม ปรากฏว่าคนที่ลดน้ำหนักชั่วคราวก็สามารถกลับมาอ้วนขึ้นได้ง่ายๆ เมื่อกลับมาถึงที่พักชุนลี น้ำหนักขึ้นภายในไม่ถึงครึ่งเดือน แถมยังอ้วนขึ้นอีกต่างหาก และแล้วสองเดือนก็ผ่านไปโดยไม่มีใครสังเกตเห็น และเดือนกรกฎาคมก็มาถึง ฤดูร้อนที่ร้อนที่สุดของปี อุณหภูมิในเมืองเทียนไห่ก็พุ่งสูงถึงลบสามสิบองศาเซลเซียสบัดนี้สายตาของเราเริ่มเบนจากเมืองเทียนไห่ไปยังทะเลจีนใต้ซึ่งห่างออกไปหลายพันไมล์ทะเล
มีเกาะแห่งหนึ่งชื่อว่าเกาะกาลหลิว เกาะนี้เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำ อุดมไปด้วยพลังงานความร้อนใต้พิภพ และเคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมาก่อน แต่หลังจากเหตุการณ์หายนะ ผู้คนจากหลายประเทศโดยรอบได้อพยพมาที่นี่ สองเดือนผ่านไป จู้เจียงโทรศัพท์หาฉางอี้ เพราะมีเรื่องต้องปรึกษา ฉางอี้จึงเดินทางไปยิงเมืองหิมะ ตอนออกจากรถไฟสายพิเศษ เขาก็ถึงกับประหลาดใจกับหญิงสาวรูปงามที่มาต้อนรับเขา ดูจากลักษณะท่าทางเยอะหญิงเล็กน้อย แต่ก็ไร้เดียงสา เขารู้ทันทีว่าหล่อนจะต้องเป็นผู้สูงศักดิ์ที่ไม่ได้ผ่านประสบการณ์ดิ้นรนเอาชีวิตรอดวันสิ้นโลก เธอทักทายว่า คุณใช่ไหมคือรหัสวิบัติที่โด่งดัง ฉางอี้มองไปแล้วตอบว่า ใช่ และคุณล่ะ ดิฉัน จูหยุนเชอ เสมียนระดับสูงประจำฐานทัพ ฉางอี้จำไม่ได้ว่าผู้บัญชาการจูมีลูกสาวด้วย แสดงว่าจะต้องเป็นหลานในเครือญาติของจูเจียงแน่ๆ ฉางอี้ยื่นมือที่สวมถุงมือหนังออกไป จูหยุนเชอ แสดงอาการไม่พอใจและพูดว่า นั่นจะไม่หยาบคายเกินไปหรือคะ หล่อนชี้ไปยังถุงมือ การจับมือควรถอดถุงมือเพื่อมารยาทจริงไหมคะ ฉางอี้รำคาญ ถึงจะเป็นหญิงสูงศักดิ์บุคลิกดี พูดจาไพเราะ แถมยังมีรอยยิ้มที่สว่างไสว แต่ฉางอี้พิจารณาแล้วว่า คนเรื่องมากแบบนี้จะต้องนำปัญหาใหญ่มาให้เขาในอนาคตอย่างแน่นอน เขาและหญิงสาวตรงหน้าไม่ได้มีระดับทางสังคมที่เท่าเทียมกัน อย่างน้อยก็ไม่ใช่ก่อนวันสิ้นโลก แต่บัดนี้คนที่ยังคงยึดมั่นในวิถีเดิมๆ ล้วนแต่มีอำนาจมากเกินไป หรือไร้เดียงสาเกินไป ฉางอี้ไม่สนใจคำพูดของจูหยุนเชอ เพียงแต่เหลือบมองนาฬิกาโรเล็กซ์บนข้อมือ ใกล้เที่ยงแล้ว ไปกันเถอะ ข้าต้องกินข้าวกลางวัน หลังจากพบผู้บัญชาการจู เมื่อพูดจบฉางอี้ก็เดินผ่านจูหยุนเชอ และเดินออกไปข้างนอก จูหยุนเชอตกตะลึง เธอไม่คาดคิดว่าฉางอี้จะแสดงความไม่เคารพเช่นนี้ เธอเสนอความคิดเห็นของเขาอย่างสุภาพ แต่เขากลับเมินเฉยอย่างสิ้นเชิง เจ้า เดี๋ยวก่อน ผู้บัญชาการสั่งให้ข้าพาเจ้าไปที่นั่น จูหยุนเชอพูดอย่างไม่พอใจเล็กน้อย ไม่ใช่ว่าข้าไม่รู้ทางนะ จูหยุนเชอกำหมัดแน่นในกระเป๋า กัดริมฝีปาก จ้องมองฉางอี้ที่กำลังเดินไป หากสายตาฆ่าคนได้ เสื้อผ้าของฉางอี้คงถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ ชิ้นน้อย ด้วยสายตาอันคมกริบของเธอ แต่เมื่อนึกถึงคำเตือนของจูเจียง เธอจึงสงบสติอารมณ์และรีบเดินตามไป ไม่ได้ผลหรอก ฉันมาที่นี่เพราะภารกิจ เธอไม่พาฉันไปด้วย เจ้านายจะหักเงินเดือนฉัน ฉางอี้เพียงแค่เหลือบมองเธอไม่ได้ตอบอะไร เขาเคยเห็นลูกสาวของตระกูลเศรษฐีแบบนี้มาก่อน สมัยที่เขาทำงานที่บริษัท เขาเคยเจอคนมีเส้นสายบ้าง พวกเธอก็มีความหยิ่งยโสแฝงอยู่ไปในตัว ถึงแม้จะปกปิดมันไว้ดีก็ตาม แต่ความหยิ่งยโสภายในก็ยังคงเผยออกมาโดยไม่ตั้งใจ จูหยุนเชอสังเกตเห็นความไม่พอใจของฉางอี้ จึงยิ้มพลางกล่าวว่า เกิดอะไรขึ้น คุณโกรธเรื่องเล็กน้อยแบบนี้หรอ คิ้วของเธอดูเหมือนจะขยับขึ้นลง ผู้บัญชาการบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถมาก คุณคงไม่ใจแคบขนาดนั้นหรอกใช่ไหม ฉางอี้ตอบด้วยน้ำเสียงไม่ใส่ใจว่า ฉันเมารถ ฉันไม่อยากคุย
ทั้งสองเดินออกไปข้างนอก ซึ่งรถของจูหยุนเชอจอดอยู่ จูหยุนเชอไม่เชื่อคำพูดของฉางอี้ และรู้ว่าเขาแค่เมินเฉยเธอ รู้สึกไม่พอใจอยู่บ้าง เธอเริ่มวิจารณ์ฉางอี้ในใจ เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนที่ขาดมารยาททางสังคม และเธอก็ได้เตือนเขาอย่างใจดี แต่เขากลับโกรธ เขาก็แค่ผู้จัดการคลังสินค้า เขาไม่ใช่ชนชั้นกลางด้วยซ้ำ นับประสาอะไรกับชนชั้นสูง ฉันคงคาดหวังอะไรจากเขาได้มากนักฉางอี้เหลือบมองประตูที่เปิดอยู่ เปิดประตูหลังแล้วนั่งลง ฉันเหนื่อย ฉันจะงีบหลับ ปลุกฉันเมื่อเราไปถึง ฉางอี้หลับตาลง รอยยิ้มของจูหยุนเชอแข็งค้าง ถ้าผู้คนรู้ว่าลูกสาวคนโตผู้สง่างามของตระกูลจู เปิดประตูรถให้ใครบางคนแล้วถูกปฏิเสธ เรื่องนี้คงกลายเป็นที่พูดถึงกันในชนชั้นสูงของมณฑลเจียงหนานภายในวันเดียว ช่างน่ารำคาญจริงๆ เธอพูดอย่างหัวเสีย เมื่อฉางอี้มาถึงศูนย์บัญชาการ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ทำความเคารพ ในตาของเขาเต็มไปด้วยความชื่นชม ฉางอี้พยักหน้าแล้วก้าวเข้าไปในอาคาร จูหยุนเชอให้คนจอดรถให้เธอ แล้วรีบตามฉางอี้เข้าไปในลิฟต์พร้อมๆกัน ทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไรกันในลิฟต์เลย จูเจียงกำลังดูเอกสารในคอมพิวเตอร์ เมื่อเห็นฉางอี้และจูหยุนเชอมาถึง ใบหน้าของเขาก็ยิ้มแย้มทันที
ฉางอี้มาแล้ว เชิญนั่งลง และสั่งให้หลานซินชงกาแฟบลูเมาเทนสูตรประจำของฉางอี้อย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ดึงฉางอี้ให้นั่งลงบนโซฟาอย่างอบอุ่น ท่าทางเอาใจใส่ของเขาราวกับเห็นลูกชายที่พลัดพรากจากกันมานาน จูหยุนเชอไม่เคยเห็นจู้เจียง แสดงความกระตือรือร้นตกใครมาก่อน เธออดคิดในใจไม่ได้ว่านี่มันอะไรกันเนี่ย ใครที่ไม่รู้ก็คงคิดว่าเขาเป็นลูกนอกสมรสของเขา เธอนั่งลงบนโซฟาข้างๆเขาอย่างไม่เต็มใจ ผู้บัญชาการจู ท่านเรียกข้ามาที่นี่ทำไม บอกมาตรงๆเลย ข้าจะได้ไม่กังวล จู้เจียงถอนหายใจ และตบต้นขาของเขา โอ้โห ข้าเจอปัญหาที่ยุ่งยากจริงๆ ฉางอี้ได้ยินดังนั้น ก็ลุกขึ้นจะออกไป ข้าเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าข้ายังไม่ได้เก็บผ้าที่บ้าน ข้าต้องกลับไป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่ารีบร้อน นั่งลง นั่งลง จู้เจียงรีบคว้าตัวฉางอี้ที่กำลังจะวิ่งหนี ฉางอี้มองจู้เจียงอย่างแปลกใจ ผู้บัญชาการจู ข้าถือว่าเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับเมืองหิมะ ท่านจะเอาเปรียบข้าไม่ได้หรอก จู้เจียงเริ่มอธิบายสถานการณ์ภารกิจ เกาะหยันหลิว อยู่ห่างจากชายฝั่งเมืองเทียนไห่กว่า สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร บนเกาะแห่งนี้กลุ่มชาวจีนพ้นทะเลจากราชอาณาจักรฮวาสู้ติดค้างอยู่ ห่างไกลจากบ้านเกิด พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานมานานกว่า หก เดือน ตอนนี้พวกเขาเผชิญกับปัญหาขาดแคลนอาหาร และภัยคุกคามจากความรุนแรง และการฆาตกรรมโดยอันธพาลท้องถิ่น พวกเขาส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือมายังเขตเจียงหนาน เราไม่สามารถเพิกเฉยได้ เราต้องพาพวกเขากลับมา จู้เจียงกล่าวอย่างจริงจัง ว่าแต่เมืองเทียนไห่ขาดแคลนประชากรอยู่ไม่ใช่หรือ เราปล่อยพวกเขามาตั้งรกรากที่นี่เพื่อเสริมกำลังประชากรของคุณก็ได้
จบตอนที่ เจ็ดแปดสี่ ขอบคุณมากนะครับที่มาฟังกันต่อ แล้วตอนที่ เจ็ดแปดห้า จะตามมาเร็วๆนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ